สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทาง5นอย3นอย4นอยนะคะ ในสูตรวัดใจหรือว่าชุดฟันของเรา ก็คือสูตรเจาะ2ตัวเด่นเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ๋า ก็ชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 9 นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ 8 กันก่อนนะคะ ก็มาแบบจุดจัดฟัดบึ้มคือเก้าจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ มาสรุป แนวทางในงวดวันที่ 8 กันเลยนะคะ วันที่ 8 ให้เด่นที่ 9 กับ 7 นะคะ 9 กับ 7 มาไหม มาดูที่รอบเฉพาะกิจนะคะ 1 2 3 นะคะ เลขสวยมากเลยเรียงกันแบบ เป็นแถวเลยนะคะ 1 2 3 กับ 3 6 นะคะ ตัวเด่นเรายังไม่มานะคะ รอบนี้ยังไม่มานะคะ มาดูที่รอบพิเศษนะคะ 0 3 7 กับ 18 นะคะ 7 มานะคะ 7 มานะคะ ตัวเด่น 7แต่ลืมเจาะ 73 ทั้งที่ชุดวินตัวเองมี 3 แต่ลืมยก 3 ไปนะคะ ไปหนักที่ 75 75 เนาะ7 75 76 76 ก็มีสิทธิ์แต่ก็ไม่มานะคะ ก็หากมีเสียงรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็มา ต่อที่รอบปกตินะคะ รอบปกติ 550 กับ 87 นะคะ7เรามาอีกแล้วนะคะ อันนี้มาตัววิ่งรูดนะคะสำหรับ 37 นะคะ เจาะไม่ได้ สำหรับ 87 นะคะ 50 ก็หลุดไป 87 ก็มา 78 ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะ มาตัวกลับเนาะ ก็ยังดีนะคะที่ยังมาทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ ไปแล้วก็ต้องกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบ VIP กันเลยนะคะ รอบ VIP นะคะ 090 นะคะ แล้วก็ 43 นะคะ 9 เรามานะคะ 9 เราก็มา 90 ตัวเน้นๆ ตัวเจาะตัวอัดเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ 43 ก็หลุดไปนะคะ ก็วันนี้สายเจาะเรามา2นอย 2 คู่นะคะ คือ 87 รอบปกติแล้วก็ 90 รอบ VIP นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ โชคดีกันนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะ ก็รอลุ้นในงวดวันที่ 9 นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆไปด้วยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มีพี่น้อง FC เราคอมเมนต์มาว่าเอ๊ะอย่าลืมชุดวินด้วยนะสูตร2สูตรใหม่เนาะสูตรใหม่ล่าสุดเลยปังมากที่จริงทำมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้ลงให้วันนี้วันแรกก็ ปังเวอร์พี่น้อง ตั้งแต่เฉพาะกิจเลย63 36 37แล้วก็87ขาด0ตัวเดียวที่จริงน่าจะมา93เนาะ98ก็ได้9 97 96เนาะมา90ขาด0ตัวเดียวนะคะไม่งั้นเข้าทุกนอย สำหรับชุดวินนะคะสูตร2นะคะปรับปรุงใหม่เลยสูตร2มาเนาะๆวันก่อนๆนะคะเข้า3ตัวแต่แอดไม่ได้ลงให้แอดว่าจะลงให้ก็เอาไว้ก่อนกักไว้ก่อนไว้ดูลาดลาวก่อนว่ายังมาดีหรือเปล่ายังเดินดีไหม ก็ เห็นว่ายังเดินดีอยู่ก็เลยลงให้นะคะวันนี้ก็โอเคนะคะมา2ตัว ก็ยังดีนะคะตัวเด่นมาทุกคู่นะคะมาทุกตัว6 7 8 9 3มาทุกตัวรูดตัวไหนก็เจอนะคะ สามารถเลือกไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ชุดวินของเราที่เข้านะคะชุดวินมีเข้า36เฉพาะกิจนะคะ แล้วก็37รอบพิเศษนะคะ แล้วก็87รอบปกติมา3หน่อยนะคะชุดวินก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะตามชุดวินนี่ แอดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนชุดวินสูตรเก่าเราก็ไม่น้อยหน้านะคะสูตรหนึ่ง ก็เข้าสูตรหนึ่งเข้า18 87เหมือนกัน90ด้วยเข้าแบบ ยาวๆเลยเข้าแบบระเนระนาดไปเลยนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่9กันเลยนะคะจวดจาดฟาดบึ้มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า วันที่9นะคะเดือน10นะคะปี64นะคะ ฮานอย3นอยนะคะ หรือจะเป็น4นอยนะคะแล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบท่านไหนจะลุ้นนะคะรอบ เฉพาะกิจนะคะก็ มาบ่อยนะคะ สูตรวัดใจก็คือชุดฟันของเรานะคะตัวเด่น วัดใจไปเลย2ตัวเด่นเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไลฟ์สดของจีนไม่จบนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเกิดปัญหาขัดข้องทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็ ลงให้ทางคลิปนะคะ สำหรับทางไลฟ์สดไลฟ์ไม่จบนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้า ก็เลยต้องมาลงคลิปให้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็จวดจาดฟาดบึ่มเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือจะเป็น คลิปก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางนะจ๊ะ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะ เมื่อวานนะเมื่อวันที่8นะคะวันที่8เบิ้ลไม่มาใช่ไหมแต่กันเบิ้ลให้ก็จะกันให้นะคะ เบิ้ลยังไม่มามาหามนะคะ วันที่9เบิ้ลแน่ๆพี่น้อง เบิ้ลแน่ๆวันที่9นี้ ก็จะให้เบิ้ล77นะคะ77ก็11นะคะ00 11 00แถม88ให้คู่หนึ่ง สำหรับตัวเด่นของเรานะคะ ลืมชุดวินเนาะ ชุดวินนะคะนี่ชุดวินคือชุดวินสูตร2นะคะ ชุดวินสูตร2ก็จะมี0มี1มี2มี3มี7นะคะ5ตัว สูตร2จ้า สำหรับตัวเด่นของเรานะคะตัวเด่นของเราก็จะมี7กับ0นะคะเจาะให้70ไปเลย70นะคะ7เด่น7นะคะก็จะมี71นะคะ72เจาะตัวเก่านี่แหละพี่น้อง73นะคะดีไม่ดีมาอีกนะคะ มาแล้วมาอีกได้76แล้วก็78มาแล้วมาอีก สำหรับเด่น0นะคะ0ก็จะมี01นะคะ02 03นะคะ แล้วก็05 03นี่ก็หายไปพักหนึ่งแล้วนะคะ05นะคะ แล้วก็08นะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี0 03 02 01 08นะคะ78นี่มาแล้วก็มาอีกได้70 07ให้คู่นี้นะคะ71 72ก็มีสิทธิ์มาทุกคู่นะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ